สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันจันทร์ที่ห้าเดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเราเจอกันเช่นเคยกับเรื่องราวดีๆที่ เอามาฝากเอามาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องราวของดัชนีความผาสุกเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณฟังครับน่าสนใจนะครับดัชนีความผาสุกเกษตรกร ปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ที่ระดับ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ด้วยกันเพราะฉะนั้นเอาอะไรเป็นตัววัดวัดได้อย่างไรเดี๋ยวคุยกับคุณตาปีวัชรางกูลผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงทำมาหากินครับวันนี้เรื่องของกรมชลประทานนะครับเปิดจ้างงาน แปดหมื่นหกพัน คนด้วยกันนะครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีตำแหน่งมีอะไรบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยวพูดคุยกับคุณวิทยาแก้วมีผู้อำนวยการกองแผนงานกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงทำมาหากินนะครับ ธนาคารออมสินครับได้จัดแคมเปญเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับด้วยการเพิ่ม รางวัลสำหรับสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งมีทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบดิจิทัลนะครับโดยธนาคารได้จัดรางวัลพิเศษสำหรับผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษสองปีระหว่างวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยจะเพิ่มเงินรางวัลพิเศษ จำนวนยี่สิบสี่รางวัลด้วยกันรางวัลละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นมูลค่ายี่สิบสี่ล้านบาทนะครับแล้วก็จะทำการออกรางวัลสองครั้งครั้งแรกออกในวันที่สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนสิบสองรางวัลนะครับ และก็ครั้งที่สองออกในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกจำนวนสิบสองรางวัลด้วยกัน สำหรับสลากออมสินพิเศษสองปีแบบมีใบสลากจะเปิดรับฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับฝากได้ตั้งแต่หนึ่งหน่วยขึ้นไปเปิดรับฝากเฉพาะบุคคลธรรมดาที่มีอายุเจ็ดขวบขึ้นไปนะครับแล้วก็นิติบุคคลสามารถฝากได้ทุกประเภทครับ ส่วนสลากออมสินดิจิตอลสองปีเปิดรับฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับขั้นต่ำสิบหน่วยด้วยกันเปิดรับฝากถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ต้องมีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปทั้งสองแบบทั้งสองแบบนี้นะครับไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดนะครับแล้วก็พร้อมรับสิทธิ์ ถูกเลขสลากทุกเดือน รวมยี่สิบสี่ครั้งโดยมีรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทและเมื่อฝากจนครบกำหนดสองปีแล้วเนี่ยนะครับจะได้รับเงินต้นคืนพร้อมกับดอกเบี้ย แล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับโดยกำหนดดอกเบี้ยให้หน่วยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทหรือว่าสิบห้าสตางค์ผู้ฝากที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยนะครับส่วนเงินรางวัล ไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยและเงินรางวัลนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถฝากได้ ในช่องทางของธนาคารออมสินสองช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกคือธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับจำนวนหนึ่งรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านกลับมา ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับรูปแบบแรกเป็น เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงกิจกรรมวันนี้ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนครับเดี๋ยวคำถามจะตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้ มอบของขวัญเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับด้วยการเพิ่มรางวัลสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งมีทั้ง รูปแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็รูปแบบที่เป็นสลากดิจิทัลนะครับโดยได้มีการเพิ่มเงินรางวัลพิเศษจำนวนยี่สิบสี่รางวัลด้วยกันรางวัลละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นมูลค่ายี่สิบสี่ล้านบาทนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้มอบของขวัญส่งท้ายปีเก่าแล้วก็เฉลิมฉลองปีใหม่หรือว่าต้อนรับปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับด้วยการเพิ่มรางวัลสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งมีทั้ง สลากออมสินที่เป็นแบบใบสลากแล้วก็เป็นแบบดิจิทัลนะครับโดยได้มีการเพิ่มรางวัลพิเศษมูลค่ารวมยี่สิบสี่ล้านบาทนะครับจำนวนยี่สิบสี่รางวัลด้วยกันรางวัลละหนึ่งล้านบาทนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับถามคุณผู้ฟังว่า ของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ธนาคารออมสินได้มอบให้ด้วยการเพิ่มรางวัลสลากออมสินพิเศษสองปี ซึ่งมีทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็เป็นดิจิทัลเนี่ยนะครับคำถามคือมีการเพิ่มรางวัลพิเศษเป็นของขวัญเนี่ยจำนวนทั้งหมดกี่รางวัลด้วยกันนะครับจำนวนทั้งหมดกี่รางวัลด้วยกันส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สองธันวาคมเมื่อวันศุกร์นะครับจากกรุงเทพมหานครก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพรอุสามณีวงศ์ด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของดัชนีความผาสุกเกษตรกร ปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่อยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวนะครับอยู่ที่ระดับ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ พูดคุยกับคุณตาปีวัชรางกูลผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณตาปีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณธีรพรและผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับ กับสารภาพว่าผมไม่เคยได้ยินนะฮะดัชนีความผาสุกเกษตรกรคืออะไรครับคุณตาปีครับ
ค่ะ สำหรับดัชนีความผาสุกของเกษตรกรนะคะ เป็นดัชนีที่จัดทำขึ้นเพื่อสะท้อนถึงความผาสุกของเกษตรกร ซึ่งหมายถึงสภาวะที่เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ
ครับ
มีการดำรงชีวิตอย่างสมดุลเชื่อมโยงกับด้านเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อม รวมถึงใช้สะท้อนถึงผลของการพัฒนาในด้านต่างๆที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรในองค์รวม เนื่องจากว่าการใช้ จี ดี พี ภาคเกษตรเป็นตัวชี้วัดการพัฒนายังไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าจี
ครับ
ดี พี เนี่ยไม่สามารถที่จะสะท้อนถึงสถานะของทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกใช้ไป การมีส่วนร่วมทางสังคมของเกษตรกรรวมถึงการมีสุขภาวะที่ดีนะคะ
ครับ
นอกจากนี้การเติบโตทางเศรษฐกิจการเกษตรในระดับสูงเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเกษตรกรจะมีความอยู่ดีมีสุขในระดับสูงตามไปด้วยอะค่ะ ซึ่ง
อืม
ดัชนีความผาสุกเนี่ยก็ได้มีการจัดทำนะคะมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่เก้า ทำทำมานานแล้วค่ะ
ครับครับ
ซึ่งขณะขณะนั้นเนี่ยใช้ชื่อว่าดัชนีคุณภาพชีวิต
อ๋อ
ของเกษตรกรค่ะ
อ่า อ่าคุ้นคุ้น
แล้วก็มีค่ะมีการคำนวณดัชนีย้อนหลัง
ฮะ
สามปีนะคะ ตอนจัดทำในปีแรกปี สองห้าสี่เก้า เนี่ยมีการจัดทำย้อนหลังสามปี คือปี สองห้าสามเก้า สองห้าสี่สาม แล้วก็ สองห้าสี่แปด
ครับ
เพื่อวัดผลการพัฒนาตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สามฉบับนะคะ ฉบับที่ เจ็ด แปด และ เก้า นะคะ แล้วก็ต่อมาก็ได้มีการหารือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อปรับปรุงองค์ประกอบในการคำนวณดัชนี แล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อเป็นดัชนีความผาสุกของเกษตรกรนะคะแล้วก็มีการจัดทำดัชนีเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี
ครับ
สองห้าห้าศูนย์ เป็นต้นมานะคะ แล้วก็ได้มีการใช้ดัชนีความผาสุกของเกษตรกรเป็นตัวชี้วัดของแผนพัฒนาการเกษตรมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
อืม ครับครับอย่างนี้ถ้าถ้าเราจะจัดทำเนี่ยมันต้องเริ่มจากการเก็บข้อมูลหรือว่าการกำหนดตัวดัชนีก่อนไหมฮะคุณตาปีฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะการจัดทำดัชนีความผาสุกของเกษตรกรนะคะ จะพิจารณาจากองค์ประกอบ ห้า ด้าน สิบห้า
ครับ
ตัวชี้วัดนะคะ
ครับ
ห้า ด้านเนี่ยก็จะมีเริ่มจากด้านเศรษฐกิจนะคะ หมายถึงการที่เกษตรกรมีรายได้ที่เพียงพอนะคะ ซึ่งเกิดจากการมีงานทำที่มั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะ ประกอบภายใต้ด้านเศรษฐกิจเนี่ยจะประกอบด้วย หก ตัวชี้วัด
ครับ
ก็จะมีในส่วนของรายได้ของครัวเรือนเกษตร การมีสิทธิ์ในที่ดินทำกิน การมีงานทำของแรงงานเกษตรนะคะ พิจารณารายจ่ายที่ไม่จำเป็น การออมของครัวเรือน แล้วก็สัดส่วนหนี้สินต่อทรัพย์สินของครัวเรือนเกษตรค่ะ
อืม
ไปที่ด้านต่อไปด้านที่สองนะคะ ด้านสุขอนามัย หมายถึงการที่เกษตรกรเนี่ยมีร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วย มีอายุยืนยาว มีพลานามัยที่สมบูรณ์ประกอบด้วยสองตัวชี้วัดค่ะ คือครัวเรือนได้กินอาหารมีคุณภาพได้มาตรฐาน แล้วก็ครัวเรือนมีการจัดการบ้านเรือนเป็นระเบียบถูกสุขลักษณะ
ครับ
ด้านที่สามนะคะ คือด้านการศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรที่ดีขึ้น ทำให้มีความรู้แล้วก็มีทักษะในการประกอบอาชีพนะคะ สามารถปรับตัวได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ ประกอบด้วยหนึ่งตัวชี้วัดก็คือสมาชิกครัวเรือนเกษตรได้รับการศึกษาสูงกว่าภาคบังคับ ด้านที่สี่คือด้านสังคมค่ะ หมายถึงการมีส่วนร่วมในการพัฒนาจัดการชุมชนท้องถิ่น มีความภาคภูมิใจในการประกอบอาชีพ มีความอบอุ่นในครัวเรือนนะคะ สามารถเลี้ยงดูผู้สูงอายุได้อย่างมีความสุขนะคะ มีการดำรงความเป็นครอบครัวได้อย่างมีคุณภาพด้านสังคมเนี่ยจะประกอบด้วยสี่ตัวชี้วัดก็คือเกษตรกรมีความภูมิใจต่อความสำเร็จในการทำอาชีพเกษตรครัวเรือนมีความอบอุ่นคนสูงอายุในครัวเรือนได้รับการดูแลใจใส่แล้วก็การเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มสถาบันของเกษตรกรแล้วก็ด้านสุดท้ายค่ะด้านสิ่งแวดล้อมหมายถึงการมีระบบนิเวศที่มีความสมดุลมีทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะเพื่อสร้างสมดุลให้กับระบบนิเวศประกอบด้วยสองตัวชี้วัดก็คือสัดส่วนของพื้นที่ป่าป่าไม้ต่อพื้นที่ทั้งหมดของประเทศแล้วก็ พื้นที่ดินที่ได้รับการฟื้นฟูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของดัชนีความผาสุกนะคะ
ครับ ครับห้าด้านใช่ไหมฮะครบยังฮะ
ค่ะ ห้าด้านค่ะ
อืมครับทีนี้อย่างอย่างตัวชี้วัดแต่ละตัวแต่ละตัวถ้าเกิดแยกออกมามันมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้างครับคุณตาปีฮะ
ค่ะในส่วนของของคืออย่างนี้ค่ะในการในการคำนวณตัวตัวดัชนีเมื่อกี้อ่ะ
ครับครับ
ได้ได้ได้กล่าวไปแล้วว่าแต่ละด้านเนี่ยเขาจะวัดจากอะไรบ้างนะคะทีนี้มาที่อาจจะเป็นในเรื่องของการคำนวณนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
นิดนึงว่าข้อมูลที่ใช้ในการคำนวณดัชนีอะค่ะจะเป็นข้อมูลที่มาจากการสำรวจนะคะของหน่วยงานทั้งภายในแล้วก็ภายนอกกระทรวงเกษตร
ครับ
เช่นสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเองกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะกรมป่าไม้กรมพัฒนาที่ดินรวมถึงสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะเนื่องจากว่าข้อมูลที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยเป็นข้อมูลจากการสำรวจจึงทำให้มีการรายงานล่าช้าไปหนึ่งปีอย่างในปีนี้ค่ะปีสองห้าหกห้าทางสสกก็มีการจัดทำดัชนีในปีสองห้าหกสี่นะคะแล้วก็หลังจากนั้นวิธีการคำนวณเนี่ยเราจะประยุกต์ใช้จากสูตรดัชนีความยากจนของคนนะคะ Human Poverty Index ของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ
อ๋อ ครับ อืม
ยู เอ็น ดี พี อะค่ะแล้วก็เนื่องจากว่าตัวชี้วัดในแต่ละด้านเนี่ยมีหน่วยที่แตกต่างกันเช่นเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าด้านเศรษฐกิจก็จะใช้ครัวเรือนซึ่งหน่วยก็จะเป็นบาทต่อครัวเรือนต่อปีในขณะที่สัดส่วนหนี้สินต่อทรัพย์สินนะคะหน่วยจะเป็นร้อยละดังนั้นก็ต้องมีการปรับปรับตัวชี้วัดทุกตัวเนี่ยให้อยู่ในฐานเดียวกันคือฐานร้อยเพื่อให้สามารถบวกลบคูณหารกันได้แล้วก็
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ
เอามาคำนวณเป็นดัชนีในแต่ละด้านแล้วก็นำดัชนีในแต่ละด้านนะคะมาหาค่าเฉลี่ยเป็นดัชนีความผาสุกของเกษตรกรซึ่งเมื่อได้ตัวค่าดัชนีออกมาแล้วค่ะเราจะแบ่งระดับการพัฒนาออกเป็นห้าระดับ
อืม ครับ
นะคะถ้าค่าดัชนีน้อยกว่าหกสิบเนี่ยถือว่าเป็นระดับที่ต้องเร่งแก้ไขเป็นระดับที่ที่แย่ที่สุดนะคะ
เหมือนให้เกรดเลยนะฮะ
ถ้า ใช่ค่ะถ้าหกสิบถึง หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นต้องปรับปรุงนะคะเจ็ดสิบถึง
ครับ
เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ระดับปานกลาง แปดสิบถึง แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นระดับดีแล้วก็ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อย เป็นระดับดีมากอะค่ะทีนี้พอเราไปดูในตัวดัชนีความผาสุกที่เราคำนวณออกมาได้ย้อนหลังไปนิดนึงนะคะว่าในช่วงปี
อืม
สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกสอง เนี่ยก็พบว่ามีค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะจากระดับ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสี่ ในปี สองห้าหกศูนย์ เป็นระดับ แปดสิบ เอ็ดจุดสี่แปด ในปี สองห้าหกสอง อะค่ะ แต่ว่าจะในปี หกสาม เนี่ยจะเจอปัญหานิดนึง ไม่มีการจัดทำดัชนี เนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้าที่ค่อนข้างรุนแรงอะค่ะก็ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เราไปเอาข้อมูลมาใช้ในการคำนวณเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
ไม่สามารถที่จะลงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลได้นะคะก็จะข้ามมาคำนวณในปี
อืม
สองห้าหกสี่ ซึ่งในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยก็อยู่ในระดับ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ถือว่าเป็นการพัฒนาที่อยู่ในระดับที่ดีนะคะ
ครับ
ก็มีค่าลดลงเล็กน้อยจากปี สองห้าหกสี่ อะค่ะ การที่ดัชนีความผาสุกของเกษตรกรในปี สองห้าหกสี่ ลดลงเนี่ยก็จะมาจากด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ขณะที่ด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านการศึกษาเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้น ส่วนด้านสุขอนามัยกับด้านสังคมเนี่ยค่อนข้างที่จะทรงตัวค่ะ
ครับ ครับซึ่งแต่ละแต่ละด้านเขาก็จะมีตัวตัววัดที่แตกต่างกันออกไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
อืมครับลองไล่เรียงดูทีละด้านได้ไหมครับคุณตาปีครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าถ้าดูในในแต่ละด้านนะคะ
ครับครับ
นอกจากเมื่อกี้ที่ที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเป็นภาพในระดับประเทศนะคะทีนี้ก็ขอฉายให้เห็นภาพในระดับภูมิภาคนะคะ
ห้าฮะใช่ ครับ
ว่าสะท้อนอะไรบ้างนะคะพอเราพิจารณาดัชนีความผาสุกของเกษตรกรในแต่ละภูมิภาคเนี่ยพบว่าในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยภาคกลางมีค่าดัชนีมากที่สุดนะคะอยู่ที่ แปดสิบสองจุดสามสาม รองลงมาก็จะเป็นภาคใต้นะคะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่ง
อืม
ทุกภาคเนี่ยมีการพัฒนาอยู่ในระดับดีมากทีนี้พอเรา พิจารณาในแต่ละด้านนะคะก็จะสะท้อนให้เห็นว่าแต่ละภาคมีความต้องการพัฒนาในในแต่ละด้านที่แตกต่างกันถ้าเป็นด้านสุขอนามัยอะค่ะ ในภาพรวมทั้งประเทศนะคะจะอยู่ที่ระดับ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด เป็นการพัฒนาอยู่ในระดับดีมากก็ใกล้เคียงกับปี หกสอง ซึ่งอยู่ที่ระดับ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้า นะคะ
ครับ
โดยภาคอีสานมีค่าดัชนีมากที่สุดนะคะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสองสอง รองลงมาก็จะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคใต้นะคะซึ่งทุกภาคเนี่ยมีการพัฒนาอยู่ในระดับดีมาก
ครับ
ปัจจัยสนับสนุนหลักในด้านสุขอนามัยค่ะซึ่งเป็นด้านที่มีค่าดัชนีสูงที่สุดเมื่อเทียบกับดัชนีในแต่ละด้านก็เป็นเรื่องของนโยบายส่งเสริมการผลิตสินค้า
อืม
ที่มีความปลอดภัยมีคุณภาพนะคะให้ความรู้กับเกษตรกรและประชาชนทั่วไปในการสร้างความตระหนักถึงการบริโภคสินค้าที่การผลิตการบริโภคสินค้าที่มีความปลอดภัยนะคะแล้วก็มีการดำเนินการส่งเสริมสุขภาพการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อม บริเวณที่พักอาศัยนะคะตามหลักสุขาภิบาลเพื่อเอื้อให้มีการให้เกษตรกรมีสุขภาพที่ดีนะคะในด้านสังคมนะคะถ้าในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยมีค่าอยู่ที่ระดับเก้าสิบในปีหกสี่นะคะมีค่าอยู่ที่ระดับ
ครับ
เก้าสิบสองจุดหกสี่ ค่ะเป็นการพัฒนาอยู่ในระดับดีมากนะคะใกล้เคียงกับปี สองห้าหกสอง ซึ่งมีค่าอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสองจุดหกเจ็ด ภาคกลางมีค่าดัชนีมากที่สุดนะคะอยู่ที่ เก้าสิบ สี่จุดเก้าแปด รองลงมาก็จะเป็นภาคอีสาน ภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้ ซึ่งทุกภาคก็มีการพัฒนาอยู่ในระดับดีมาก ปัจจัยสนับสนุนเป็นเรื่องของการเตรียมแผนรองรับจำนวนผู้สูงอายุที่มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านแผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุระยะที่สอง พศสองห้าสี่ห้าถึงสองห้าหกห้า ซึ่งให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะคะ มีค่านิยมในการอยู่ร่วมกับผู้สูงอายุ สมาชิกในครอบครัวมีการดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ยังมีโครงการพัฒนาเกษตรกรพัฒนาการเข้าร่วมรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อให้เกษตรกรเป็นเกษตรกรปราดปราดเปรื่องนะคะ แล้วก็มีการจูงใจให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจด้านการเกษตรมากขึ้นนะคะ ด้านเศรษฐกิจค่ะ ในปี สองห้าหกสี่ ภาพรวมในประเทศเนี่ยอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง นะคะ เป็นการพัฒนาอยู่ในระดับปานกลาง เพิ่มขึ้นจากปี สองห้าหกสอง ซึ่งอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าจุดห้าแปด นะคะ ภาคใต้มีค่าดัชนีด้านเศรษฐกิจมากที่สุดอยู่ที่ระดับ แปดสิบหกจุดสองแปด เป็นการพัฒนาอยู่ในระดับดีมากนะคะ รองลงมาจะเป็นภาคอีสาน แล้วก็ภาคกลาง เป็นการพัฒนาอยู่ในระดับปานกลาง แล้วก็ภาคเหนือนะคะ เป็นการพัฒนาอยู่ในระดับต้องปรับปรุงนะคะ แม้ว่า จะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ในบางพื้นที่อาจได้รับผลกระทบนะคะ ในปี สองห้าหกสี่ จากภัยทางธรรมชาติ แต่ว่าภาครัฐก็ได้ดำเนินนโยบายมาตรการในการพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรนะคะ เพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพนะคะ พัฒนาช่องทางการตลาด การมีการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรรวมถึงมีโครงการประกันรายได้ ก็ทำให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการสินค้าเกษตรให้ออกสู่ตลาดได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไปที่อีกด้านนึงค่ะ
ครับ
ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ในปี สองห้าหกสี่ ภาพรวมระดับประเทศมีค่าอยู่ที่ระดับ หกสิบสี่จุดสี่เก้า เป็นการพัฒนาอยู่ในระดับต้องปรับปรุงนะคะ โดยภาคเหนือมีค่าดัชนีมากที่สุดอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่แปด เป็นการพัฒนาอยู่ในระดับปานกลางนะคะ รองลงมาจะเป็นภาคกลาง ภาคใต้เป็นการพัฒนาอยู่ในระดับต้องปรับปรุง แล้วก็
อืม
ภาคอีสานนะคะ เป็นการพัฒนาอยู่ในระดับต้องเร่งแก้ไขนะคะ เนื่องจากว่าในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยมีพื้นที่ที่ได้รับการฟื้นฟู มีพื้นที่ที่ดินนะคะ ที่ได้รับการฟื้นฟูลดลง แล้วก็ขณะที่สัดส่วนป่าไม้ต่อพื้นที่ทั้งหมดของประเทศก็ลดลงเหมือนกัน แล้วก็ไปที่ด้านสุดท้ายค่ะ ด้านการศึกษาภาพรวมทั้งประเทศในปี สองห้าหกสี่ มีค่าอยู่ที่ระดับ ห้าสิบหกจุดสองแปด ค่ะ เพิ่มขึ้นจากปี สองห้าหกสอง ซึ่งอยู่ที่ระดับ ห้าสิบ ห้าสิบห้าจุดศูนย์เก้า แต่ว่ายังถือว่าเป็นการพัฒนาที่อยู่ในระดับที่ต้องเร่งแก้ไขนะคะ
ครับ
ภาคด้านการศึกษาเป็นด้านที่มีปัญหามากที่สุด โดยภาคใต้มีค่าดัชนีมากที่สุดนะคะ อยู่ที่ระดับ หกสิบสองจุดหนึ่งเก้า รองลงมาก็จะเป็นภาคกลางนะคะ เป็นการพัฒนาอยู่ในระดับต้องปรับปรุงสำหรับภาคอีสาน ภาคเหนือเป็นการพัฒนาอยู่ในระดับต้องเร่งแก้ไขนะคะ
อืม
ทั้งนี้เนื่องจากว่าสมาชิกครัวเรือนส่วนใหญ่ได้รับการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ บางส่วนก็อาจจะ จบในระดับประถมศึกษาก็จะทำให้มีผลต่อการปรับตัวแล้วก็ขาดองค์ความรู้ในการเพิ่มผลิตภาพผลิตภาพการผลิตนะคะด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วก็นวัตกรรมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นในภาพรวมของทั้งประเทศแล้วก็แต่ละภาคค่ะ
อืมครับมาอย่างนี้พอเห็นตัวเลขแล้วเนี่ยเอ่อจะต้องถ้าเกิดจะต้องมีการต่อยอดเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เอาเราจะเอาเข้าให้หน่วยงานราชการมาหาที่การต่อยอดกัน
ค่ะใช่ค่ะได้มีพอเราได้มีการจัดทำแล้วก็วิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยก็ได้มีการส่งข้อมูลพวกนี้ค่ะไปให้หน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ครับ
รับทราบแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาในแต่ละด้านแล้วก็มีการเผยแพร่ต่อสาธารณชนทั่วไปด้วยค่ะทีนี้อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าด้านที่มีปัญหามากที่สุดคือด้านการศึกษาเพราะนั้นด้านนี้ค่ะในเรื่องของการพัฒนาก็ต้องเน้นในเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้สมาชิกครัวเรือนเนี่ยได้รับการศึกษาที่สูงขึ้นนะคะตลอดจนได้รับการฝึกอบรมนะคะที่สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรในแต่ละพื้นที่อย่างต่อเนื่องแล้วก็รวมถึงส่งเสริมให้เกษตรกรมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ
อืม ครับ ครับ
ในการทำการเกษตรมากขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและขีดความสามารถในการผลิตนะคะซึ่งในด้านการศึกษาอย่างที่กล่าวไปแล้วมีตัวชี้วัดแค่ตัวเดียวค่ะในระยะอันใกล้ในปีหน้าเนี่ยทางสสกจะมีการปรับปรุงตัวองค์ประกอบอาจจะมีการเอาตัวชี้วัดตัวอื่นๆนะคะให้ครอบคลุมในเรื่องของการพัฒนาความรู้ของเกษตรกรเช่นการฝึกอบรมนะคะการเข้าถึง ข้อมูลทั้งในด้านออนไลน์ทางแอปพลิเคชันต่างๆที่กระทรวงเกษตรได้ได้มีการพัฒนาเอาไว้นะคะเพื่อให้ครอบคลุมในเรื่องของที่เกษตรกรสามารถพัฒนาความรู้ให้ให้มีความครอบคลุมในทุกทุกมิติมากขึ้นนะคะในส่วนของด้านสิ่งแวดล้อมเป็นด้านที่
ครับ
ค่าดัชนีมีค่าต่ำเป็นลำดับที่สองนะคะก็จะต้องเน้นในเรื่องของการส่งเสริมการฟื้นฟูป่านะคะการปลูกสวนป่าชุมชนแล้วก็ป่าเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ของประเทศแล้วก็ต้องเร่งรัดในเรื่องของการฟื้นฟูพัฒนาดินน้ำค่ะให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะแล้วก็ด้านถัดมานะคะก็จะเป็นด้านเศรษฐกิจก็จะต้องมีการเร่งปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของด้านเศรษฐกิจส่วนใหญ่เป็นเรื่องของที่ดินทำกินนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งจัดสรรที่ดินทำกินให้กับครัวเรือนเกษตรให้มีกรรมสิทธิ์ในการถือครองที่ดินนะคะโดยเฉพาะในภาคกลางกับภาคเหนือเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดินแล้วก็เพิ่มความมั่นคงในการประกอบอาชีพค่ะแล้วก็ส่งเสริมให้ครัวเรือนเกษตรทำการเกษตรแบบผสมผสานนะคะเพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ความผันผวนทางด้านรายได้นะคะจากการทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยวแล้วก็เพื่อให้เขารับทราบสถานะทางด้านเศรษฐกิจก็จะส่งเสริมให้มีการจัดทำบัญชีครัวเรือนบัญชีฟาร์มอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้เกษตรกรวางแผนการผลิตได้อย่างเป็นระบบ
อืม ครับ
ในส่วนของด้านที่มีค่าดัชนีค่อนข้างสูงนะคะด้านสังคมกับด้านสุขอนามัยเนี่ยด้านสังคมเนี่ยก็ต้องมีการส่งเสริมอย่างต่อเนื่องให้เกษตรกรรายย่อยนะคะมีการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งทั้งในรูปแบบของแปลงใหญ่สหกรณ์วิสาหกิจชุมชนโดยเฉพาะในครัวเรือนภาคใต้ค่ะเพื่อมีการเพื่อให้มีการบริหารจัดการการผลิตอย่างเป็นระบบมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
อืม
ระหว่างกันมีการแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมถึงประสบการณ์ระหว่างกันนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตการแปรรูปและการทำการตลาดแล้วก็ลดต้นทุนจากการใช้ปัจจัยการผลิตแล้วก็มีการวางแผนการตลาดร่วมกันนะคะเพื่อให้เกษตรกรมีอำนาจต่อรองมากขึ้นแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตได้นะคะแล้วก็ด้านสุขอนามัยค่ะก็ต้องดำเนินการสนับสนุนส่งเสริมด้านการขับเคลื่อนอาหารปลอดภัยมีคุณภาพและได้รับได้รับการรับรองมาตรฐานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรและประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการมีสุขาภิบาลที่พักอาศัยสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านชุมชนมีการบริโภคอาหารที่ถูกสุขลักษณะและก็มีความปลอดภัยค่ะ
ครับแม่ฟังดูแล้วก็น่าสนใจนะทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวของเกษตรกรเองเนี่ย ในระหว่างที่เราสำรวจเราได้ให้ข้อมูลอะไรพวกนี้กับเขาบ้างไหมฮะคุณตาปีฮะ
คือในระหว่างของการสำรวจนะคะอาจจะไม่ได้มีการให้ให้ให้ข้อมูล
ตอนนั้นยังใช่ไหมฮะอืม
ค่ะยังค่ะอาจจะเป็นการสอบถามแต่เมื่อเราได้มีการประมวลแล้วเราเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วว่าด้านไหนมีปัญหามากที่สุดเนี่ยเราก็จะเอาข้อ
ครับครับครับ
ข้อมูลพวกนี้ค่ะกลับไปทำนโยบายมาตรการเพื่อทำให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ในในแต่ละด้านเนี่ยดีขึ้นค่ะ
อืมครับแต่อย่างน้อยถ้าเขารู้ว่าเอ่อสิ่งที่เขาขาดคืออะไรแล้วเขาสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้มันก็จะเป็นผลดีกับตัวเขาเองใช่ไหมฮะคุณตาปีฮะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อครับ
ตอนนี้เรื่องเร่งด่วนก็คงเป็นเรื่องของการศึกษากับสิ่งแวดล้อมอะค่ะเป็นประเด็นเร่งด่วนที่ต้องเร่งแก้ไขค่ะ
ครับ ครับอ่ะน่าสนใจเอาเป็นว่ามีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับคุณตาปีครับ
ค่ะก็ในเรื่องของการจัดทำดัชนีความผาสุกนะคะถ้าถ้าทุกท่านสนใจคือจริงๆมีมามีรายละเอียดที่ปลีกย่อยแล้วก็เชิงลึกมากกว่านี้ค่ะสามารถติดต่อได้ที่กองนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะค่ะ
อีกเยอะเลยใช่ไหมฮะ อืม ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณตาปีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณตาปีวัชรางกูรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจคุณผู้ฟังครับเรื่องราวของดัชนีความผาสุกเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงทำมาหากินวันนี้พูดคุยกันเรื่องของการเปิดจ้างงานจำนวน แปดหมื่นหกพัน อัตราด้วยกันนะครับของกรมชลประทานจะเป็นอย่างไรในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพูดคุยกับคุณวิทยาแก้วมี ผู้อำนวยการกองแผนงานกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงทำมาหากินนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า ของขวัญ ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับธนาคารออมสินได้จัดทำของขวัญขึ้นมาด้วยการเพิ่ม เงินรางวัลสำหรับสลากออมสินพิเศษสองปีนะครับซึ่งมีทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบดิจิทัลเนี่ยนะครับคำถามคือว่า มีการเพิ่ม รางวัล ทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่นะครับจำนวนกี่รางวัลด้วยกันส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ